สวัสดีค่ะมื้อนี้เมนูปลาเด้อจ้าเด้อ อันนี้ไปตลาดแล้วไปซื้อปลามาสองโตจักซื้อปลาอิหยังดอกพี่น้อง ก็ได้มาทอด ทอดให้กรอบเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วตุนก็สิ ฝานบักม่วง เฮ็ดน้ำยำราด ในตัวปลาเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็สิมีบักถั่ว ถั่วลิสงนำเนาะ ไปเดี๋ยวตุนสิไปฝานบักม่วงก่อนนะจ๊ะเนาะเฮ็ดน้ำยำราดปลาของเราอันนี้ปลาเราสุกแล้วทอดเรียบร้อยแล้วจ้ะ จะมาเฮ็ดน้ำยำราดแซ่บๆกันจ้ะมื้อนี้ มาค่ะก่อนอื่นตุนก็สิฝานบักม่วงเนาะเนาะ ฝานแล้วเราก็สิสับเป็นเส้นๆอันนี้บักม่วงจากที่ไปขาย แก้วขมิ้น เปรี้ยวเปรี้ยว ฝานเปลือก เนื้อเหลือง ได้เลยจ้ะหนึ่งหน่วย สามหน่วยเลยมันยำ มักกินส้มๆ ชอบเปรี้ยวๆ ชอบจู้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 ก็คือเปรี้ยวเนาะ เด้อไงเนี่ย ยำสวาย ยำสวาย ดักไตร สวายก็คือมะม่วงนะสวายภาษาเขมร สวายภาษาเขมรภาษาไทยก็เรียกมะม่วง ภาษาเขมรเรียกสวาย เนี่ยสวาย สวายจู้ ม่วงเปรี้ยว นี่เนาะสวาย
แม่ แม่
มาจ้ะสับกันเลย
โอเค
สับบักม่วง
แบตหมดแล้ว
หมดก็ไม่ต้องดูแล้ว
แบตหมดก็ไปเถอะ
มีใครอยากได้เทปไหม
เขาบ่ขูดเด้อค่ะเด้อ ฝานเอา
ลาหนีนะ
สับแล้วก็
ตาย
ฝานบางๆ
โอลิเวีย
จังฝานมะละกอ
นะ
เปรี้ยวๆเผ็ดๆเฮ้ยหวาน
บ้าจริง
ๆกับปลา
เฮ้นี่ก็ติดเทปเหรอ พอ
ทำน้ำยำ กับปลาทอด
ใกล้เสร็จแล้ว
น้ำยำมะม่วง
มีอะไรหรอ ชอบติดเทปใช่ไหมมาลองติดสัก100 ชั้นดูไหมไม่นะ ต้องติดเยอะแค่ไหนกันน่ะ3 ม้วนดูสิมันต้องเยอะกว่านั้นแน่ๆ มาดูกัน ถ่ายอินสตาแกรมงั้นเหรอ ติดปากซะเลย เยอะ ไม่รู้เลยนะว่าเธอชอบต้นไม้นะโอลิเวียไปนะ เคยผ่านช่องรับอาหารเร่งด่วนที่ร้านแบบนี้บ้างไหม
นี่ก็จะซับให้แล้วนะคะเด้อ
ฮาน่าทำแบบนี้หลายครั้งต่อสัปดาห์เลย งั้นอาหารได้แล้ว โอ้โอลิเวีย ไม่นะอย่า ลูกค้าครับผมลองเนื้อแล้วนะครับ ดูเหมือนเธอจะยังไม่ได้กินทันทีเหมือนที่คิดนะ ขอบคุณสำหรับอาหารนะจ๊ะ เฮ้สาวๆดีใจที่ได้เจอที่นี่นะพร้อมประชุมไหม แล้วใครที่จะเป็นคนกดปุ่มล่ะ ฉันทำเอง ชอบกดปุ่มปิดเหรอฮาน่า ฉันก็เหมือนกัน แล้วเธอจะเดินลงไปทุกชั้นแน่ เดินทางโดยสวัสดิภาพล่ะ หวังว่าฮันน่าจะไม่กลัวลิฟต์นะเพราะเธอจะไม่ได้ออกมาสักพักเลยล่ะ น่าอายชะมัด อายสุดๆเลย เธอคงจะสงสัยว่าทำไมฮันน่าไม่ขยับเลย โอ้ไม่อีกแล้วเหรอ สงสัยจังว่าทำไมเธอถึงมองฉันแบบนั้น คิดว่าฉันบ้าแน่ๆ ไม่นะป้าทำความสะอาดกลับมาอีกแล้วแล้วฉันก็ยังไม่ขยับ เธอคงสงสัยว่ากระทรวงถึง9มือให้ฉันหรือเปล่า
เอาอีกไหมมะม่วง
ไม่งั้นก็คงคิดว่าฉันเป็นรูปปั้นแน่ๆเลยฮันน่าเอาแน่
เดี๋ยวนี้ เออ เป็นอย่างกับมีอะไรตายแน่ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันว่าเราต้องกดตัวช่วย อุปกรณ์ป้องกันแล้ว ก่อนอื่นต้องกำจัดกลิ่น ตาย
ได้หรือเปล่า
ปีศาจแล้ว
ใส่แค่พอได้นั่นแหละ ก้านมันเอาก้านมัน
มันของฉันมีภูเขาข้างหลัง หมายความว่าไง
การคีบเคี่ยวกับน้ำปลา
มาค่ะ เครื่องพร้อมแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะมีกระเทียมหอมแดง ใบตังโอเนาะ แล้วก็บักม่วงของเฮาที่เฮาสับไว้ อันนี้คือน้ำยำ คือตำบักพริก แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลทราย แล้วก็ใส่ผงนัว น้ำปลานะจ๊ะเนาะ ปรุงรสเลยจ้า เชฟหมอหัว แค่เห็นกับน้ำลายสอละพี่น้อง
นี่ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน สีเริ่มมาแล้ว มีเขียว มีเหลือง มีแดง เปรี้ยว ส้มบักม่วงแทน เค็ดเขียว ซีดซาด มาแบ่งปลาไว้ให้ลูก คลุกข้าว
เราก็กินกับเหมือนเมื่อคืนนี่แหละแต่ก็ไม่ได้ราดหรอก
อันนี้เฮาสิบ่ราดใส่ตัวปลาเด้อค่ะเด้อ
เป็นน้ำยำกินกับ
เฮาสิตักเนื้อปลาแล้วก็จั่งตักเครื่องใส่กินเนาะพี่น้อง
เป็น
แล้วก็ตามด้วย ถั่ว จ้ะ ถั่วไว้โรยข้างบนก็ได้ เท
โรยที่
ชิมดูดิ รสชาติเป็นยังไง แซ่บหรอไป ขาดอะไร
ไม่ขาด
ขาดหวานขาดเค็ม
เราปรุงมาแล้วอร่อย
ชิมดูเชฟ
เนี่ย
พอแล้ว แล้วก็เทใส่ชาม ใส่จาน ตักใส่ กุกกักกุกกักอยู่ เอา งุ้มหมอโลดบัดนี้ นี่บ่ได้แสงซ้ำ เอา ตาแซ่บ ยำมะม่วง กินกับปลาทอด
อืม
เฮ็ดน้ำยำ น้ำยำ จ้ะ พี่น้อง หวายกระแสบเนาะ แล้วเราก็สิใส่บักถั่ว โรยลงไป ว้าว ตะกินเนาะพี่น้อง ว้าวพอแล้วมันหลายโพด นี่จ้ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แซ่บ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  แล้วก็จะกินกับปลาเนาะ อ่ะจ้ะ ยำบักม่วงเฮาก็แล้วแล้วน้ำยำเฮาอันนี้กับปลา แล้วก็สิบีโตปลาแล้วก็สิกินกับ ยำบักม่วงของเฮาเนาะพี่น้อง มามาจ้ะแซ่บๆจ้ามื้อนี้แซ่บๆ
ตอนมันยังทำแบบจุด
ต้องซ้อนดอกมือนี่ล่ะ แซ่บ
อาจารย์มันคือ
อาหารอีสานบ้านเฮา
มาแล้วค่ะ
นี่จ้ะ เนื้อปลา กับบักม่วง
เนี่ย
มา
เข้าปาก
กิ น
ไทยตอนเข้าปาก
อร่อย
เอียงกัน
สมได้ใจขนาดพี่น้อง
เอียงกล้อง
ไม่โดน
แล้วเขาจับ
แซ่บแซ่บ
กิน แล้วก็เข้าปาก
แซ่บ
แม่